ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's 2 วันนี้จะมาอยู่กันในคืนที่ ห้า กันแล้ว ผมว่าคืนเนี้ยมันจะต้องเล่นผมแน่เลย หุ่นอนิเมทรอนิกทั้งหลาย คือว่าจริงๆอ่ะ ผมอัดคลิปนี้ไปรอบนึง แต่ว่าผมยังเล่นไม่ผ่านนะ แต่ผมลืมกดอัดคลิป โอ้ ผมเล่นมาแบบ ยี่สิบ นาทีกว่าว่าเอ้ย ซึ่งผมตายไปหลายรอบมาก
Hello, hello. Hey, good job, night five. Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
กล่องเตรียมมันแบบ
Uh, from what I understand, the building is on lockdown.
หมุน อย่างไวอะผมไม่ชอบมันเลยอะ
Uh, no one is allowed in or out, you know,
โอเค
especially concerning any previous employees. Um,
มันเริ่ม ไฮแล้วอะ
we can get it all sorted out with maintenance for the day shift.
ผมไม่แน่ใจ ว่าบอลลูนบอยอะ
Position just became
มันจะไปห้องไหนก่อนหรือ
available.
เปล่า
Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner.
ใจร่มๆ ไว้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Uh, I think the name of the place was
เรามีหน้ากากใช่ไหมล่ะ มันก็ทำอะไร เราไม่ได้
Fredbear's Family Diner or something like that.
จะเป็นฟ็อกซี่แล้วนะ
It was closed for years, though.
กับแมงโก้
I doubt we'll be able to track anybody down. Uh, so just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
โอเค ตัวอะไรมา ผมว่าบอนนี่มาเชื่อผมไหมหุ่นอนิเมทรอนิกแบบเก่านะ ทอยบอนนี่ ทอยชิกะ อุ้ยชิกะ มันมายืนอ้าแขนอะไรตรงนี้อ่ะ ดูดิแง่ไม่กลัวหรอก โอ๊ยแมงโก้เหรอ ผมว่าบอลลูนบอยอยู่ช่องแอร์ซ้ายของผมละ เอ้าบอนนี่มา ชิด ปั๊บปั๊บ มา โอเค ทำอะไรผมไม่ได้ ไฮ ผมว่าปิดกล้องรอบนี้มันมาแน่นอน แล้วถ้าเกิดผมไปส่องมันก็จะไม่อยู่เห็นไหมบอลลูนบอยมันจะมาอยู่แทน ปั๊บปั๊บ นี่ไงเอ้ย แต่เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึง ผมตายแน่เลย เมื่อกี้ผมเลื่อนเมาส์ผิด อย่า โอเค รอด อุ้ยแมงโก้ อื้อหือ อุ้ย กล่องติ เกือบแล้ว จะ ผมโดนชิกาแน่เลยปะเนี่ย กล่องตีไม่บอก โอเค บอนนี่แม่งมา ชิบหายแล้ว ใช้วิชาสับแบบว่องไว ปั๊บปั๊บ มา มันยังไม่มา เอาฟ็อกซี่มาแทน ฮัลโหลอะไรไม่ต้องการ บอ เอ่อ เดี๋ยวนะ บอลลูนบอย ไปไหนมันไม่ได้อยู่ช่องช่องแอร์เราเหรอ อย่าเพิ่งบังคับปิดหน้ากากผมนะ ปั๊บปั๊บมา โอเค มันอยู่ ช่องแอร์ผมแล้วแน่เลย โอเค ปั๊บ เออ เมื่อกี้ปุ่มมันบั๊กอ่ะ ใส่หน้ากากไม่ได้ดีนะมันไม่ นี่ผม อุ้ยเสียงแบบนี้แสดงว่ามันมาแล้ว ปั๊บปั๊บอ่า มันยังไม่มา มันยังไม่มา โห ผมก็ลุ้นไปเองบ้าเอ้ย บอลลูนบอย แกทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพียงเราใส่หน้ากาก ฉันไม่ให้แกขโมยไฟฉายเราหรอกนะเขียนไปละ โอ้ยจะหมดอะกล่องดนตรี ขอไข่แป๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค ยังไม่มา เฮ้ยมันขำ ผมกลัวบอนนี่มากเลยอะเนี่ย อุ๊ย มันมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยอะชิกา อย่านะเว้ยแกอะ ตัวอันตรายที่สุดแล้ว ฟ็อกซี่ออกไป ไฮ ตัวอะไรอยู่ในช่องแอร์อะ บอนนี่ นั่นนี่ตัวอะไรอยู่ช่อง โอ๊ยจะ มันบังคับปิดกล้องผม ผมก็เลยจะปิดพอดีเลย เกือบไหวตัวไม่ทัน โอ้ย โอเค ผมเปิดแฟลชไม่ได้ เปิดแฟลชไม่ได้ ไม่รู้ไขก่อน ผมกลัวแมงโก้อ่ะ ในจังหวะที่ผมเปิดแฟลชไม่ได้อ่ะ บอนนี่ โอเค อุ้ย ใส่ก่อนเลย เสียงช่องแอร์นี่มันปล่อยเหลือเกินตรงกลางด้วย นี่พี่ขยันเดินไปปะเนี่ย พี่ไปคือมาจาก สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญ อย่ามาหลอกหลอนผมเลย ทั้งทอยชิกะและชิกะเล่นผมเอ้ยไฮ บอลลูนบอยมาเหรอในท่อซ้ายอ่ะ เอ้ย ชิกะมา แต่ว่า โอ้โห หมาคู่เลย แมงโก้กับบอลลูนบอย ออกไป ซ้าย ขวา ชิกะเข้าห้องมา ผมต้องรีเฟกให้ทัน ปั๊บปั๊บอ่า โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่ทันแต่ว่ามันยังไม่มา โอเค โชคดี เมื่อกี้เมาส์ผมเลื่อนไม่โดนนะนะ ปั๊บปั๊บ โอเค เปิดไฟกลางไปได้อีกแล้วว่า อย่ามาแล้วกันนะ ตรงกลาง อุ้ยเฟดดี้มาเฟดดี้ตัวปัญหาตัวปัญหาจริงอันเนี้ย ว่าแต่มันไม่เล่นเค้กแบบภาคก่อนแล้วเหรอโอ้ยออกไปเลยนะชิกา เฟดดี้ ผมไม่ต้อนรับแกอยากกระชากหน้ากากแล้วนะ ปั๊บปั๊บ โอเค มันยังไม่มามันยังไม่มา หมูไขเครื่องดนตรีต่อไปเอ้ยจะ แตกป่าเอ้ย ยา ฟ็อกซี่มันมาอีกแล้วว่า ไปเลยฟ็อกซี่ ฉันไม่ต้อนรับแก นี่เจอสเต็ปว่องไวของผมแกพวกแกไม่ทันแน่ เห็นไหมเออ นี่แกไม่ทันฉันหรอก ทำจริง ปุ๊บ ฮัลโหลอะไรไม่ต้องการ แมงโก้เข้ามา บอลลูนบอลลูนบอยขำทอยบอนนี่ทอยชิกะ โอเคบอนนี่อยู่นี่ เหลือแต่ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไม่โอ๊ย ทอยเฟดดี้ แปลกแฮะทำไมจู่ๆทอยเฟดดี้เข้ามา นี่แกแย่งคิวใครมาปะเนี่ยถามจริง ป๊อปป๊อป ผมกดไม่ได้อ่ะ ตัวอะไรมาตรงกลางอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณพี่มาแม่งทุกตัวเลยหรือเปล่า โอ้ยเฟดดี้ทอยเฟดดี้ยังไม่ไปบ้าเอ้ย ดูดิ เฟดดี้อ่ะอุ้ย เสียงไรเสียงไรเสียงไรอุ้ย และเสียงเมโก้นี่เองไปจิ้ว จิ้วจิ้ว ฮัลโหลอะไรไม่ต้องการอุ้ยเปิดไม่ได้ผมไขก่อนไขก่อนผมไขก่อนโอ้โอ้โอ้เกือบแล้ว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 อย่านะอย่านะอย่านะไขเต็มก่อนโอ้ย มันปิดกล้องผม อย่า นะ โอเคผมรอด โอเค ผมยังรอดอยู่ผมยังรอดผมอยากรอดโอเค ตัวอะไรช่างไอ้ ว่าจะ บ้าเอ้ยทำไมกัน ถึงมาในเวลานี้ ผมรู้ระทึกหมดแล้วไม่หายหายอะไรหรอ ไม่ต้องการ ผมไม่ควรจะไปดูกล้องอื่นผมควรจะไขอันนี้อย่างเดียวที่เหลือก็ปล่อยไว้เป็นตามธรรมชาติ ป๊อปป๊อปโอเค ไม่ต้องหาย โอ้ยบอลลูนบอยดีนะเช็คก่อนเดี๋ยวขโมยถ่านไฟฉายผมอีก เฟดดี้นี่คือแบบมันไม่ไปจริงอ่ะ ทอยเฟดดี้อ่ะแก ป๊อปป๊อป มาไม่มีไม่มีไรไม่มีไรผมยังโอ้ยบอนนี่ เงี้ นายน่ารักดีนี่เจ้าบอนนี่ฉันอยากได้เกมไว้ที่บ้านบ้างคู่กับฮักกี้อะนะ โอเคไข่กล่องตีต่อ ปุ๊บปุ๊บอุ๊ย อ่าดีนะ ผมใส่หมวกทันแกไม่เล่นผมหรอกเจ้าบอนนี่ ฉันไม่ต้องการแกหรอกฉันไม่ชอบแกบอนนี่ฉันชอบชอยบอนนี่มากโอ้จะ ผมแตกเฮ้ยผมจ้องหน้ามาสักวีหนึ่งอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้เกมอะไรอ่ะ โอเคผมน่าจะต้องเดินไปทางซ้ายเดินไปเรื่อยๆ พับเพจพับเพจไปทำอะไร เอาผมตามพับเพจไป เหมือนผมจะอยู่ในชุดเฟดดี้ไอ้ขวาล่างคือผมเก็บแล้วผมจำได้ว่า ผมโดนเด้งออกไปเลย แล้วผมก็จะไม่เก็บผมจะตามพับเพจไปเรื่อยๆมันเดินลงเหรออ่ะผมเดินลงตาม เฮ้ย เลือดสาดเลยเหรอเจ้าพับเพจเอ้าผมเดินติด เอาบ้าเอ้ย เฮ้ยนี่กล่องของขวัญอะไรอ่ะ ผมต้องเดินไปข้างบนปะ แล้วก็เดินเข้า ไม่ ผมต้องแตะตัว J ข้างล่างเหรอ หรือจริงๆไม่ใช่ตัว J แต่เป็นร่างเด็กนั่นหรอ ทำไมเสียงมันเงียบลงอะ พอเป็นเสียงเงียบอันนี้ผมไม่ชินเลยอะ แต่มันมีเสียงอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะผมไม่เห็นตัวมันเลยอะ แล้วมันบั๊กเหรอ ฟ็อกซี่น่าจะมาแล้วล่ะเอาบอนนี่มาบ้าเอ้ย เลยไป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 เลย ไฮ อาจารย์เอ๋บอลลูนอ่ะมาอยู่ ฟ็อกซี่เออบอลลูนบอลลูนอยู่นี่นี่เอง ก็ว่าอยู่ อย่ากระชากหน้ากากผมนะครับ โอเค ไปชิว โอ๊ย มือลั่นมือลั่น เราสตันด้วยนะ แบบ จุกก็เหวอไปเลยอะหลังจากลั่น ชิก้าเหรอ ไปชิก้า ใครมาใครมา ชิก้าแม่งมา ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าอ่า อ่าผมพลาดไปเยอะเลยดีนะไม่ตายดีนะมันไม่มา อะไรล่ะแมงโก้ ไป โอเคไปแล้ว เปิดกลางไม่ได้ผมไม่รู้อะไรมากลาง แต่ไม่รู้ผมไขก่อนโอ้ย รู้ยังอะไรมากลาง หึ เกือบไปแล้ว แต่ บอลลูนบอยอย่าเข้ามาในห้องนะเว้ย ผมนึกว่าผมเล่นไนท์สามอยู่เนี่ย ยากขนาดเนี้ย หอมจริง ทำไมโฟนกายถึงชอบฟ็อกซี่กันนะ ฟ็อกซี่เดอะไพเรตทำไมถึงชอบกันนะ ไม่ไม่ชอบเดอะเมงเกิลร่างเออ ฟ็อกซี่ตัวสีขาวชมพูน่ะ อะไรหายหายหายอะไรหายอะไร ไม่ต้องการ ไม่ต้องการคำท้าทายเออหือเออหือฮัลโหลเนี่ยไม่มีซ้ายขวาไม่มี แมงโก้ อ่ะเปลี่ยนกล้องดู สามสองหนึ่งปั๊บอ่าไม่มี เอาแม่งอยู่ในห้องผมแล้วนี่หว่า บ้าเออเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว ตัวอะไรปีนปีนมาจะรู้ไหมอ่ะ เฮ้ย ป๊อปป๊อป เร็ว ต้องขายเร็ว ป๊อปป๊อป ไป เฟดดี้มาเฟดดี้มา เฮ้ยผมไข music box ไม่ทันนะเนี่ย ขอเต็มปั๊บ อุ้ยมันดึงกล้องผม มันดึงกล้อง โอเค ผมกลัวทอยบอนนี่มาแน่เลยอ่ะ เฟดดี้ยังไม่ไป ปั๊บปั๊บโอเค โอ้ยแมงโก้มา ทอยบอ ทอยเฟดดี้ก็มา ไม่ให้ผมหยุดพักเลยจริง อย่านะอย่านะอย่านะ โอเค โอ้โหมาจากไหนเนี่ยเราอะฮะ ถามจริง โอ้ยทอยเฟดดี้มันเข้ามาใกล้แล้ว ปั๊บปั๊บ ไปแล้วมั้งยังไม่ไปโอ้โหบอลลูนบอย เฟดดี้ยัง อือหือก่อนตีกับบนเนี่ยอย่ากระชากนะอย่ากระชากอย่ากระชากปั๊บปั๊บ โอเค โอ้โหเมงโก้โอ้โห มาครบทุกทางให้ผมทำอะไรได้บ้างถามจริง อย่านะทอยเฟดดี้มันมาอย่างช้าๆแต่มันหักคอคุณแน่ นี่ไงแม่งมาจริงด้วย โอเค มันไปแล้ว ขายต่อครับขายขายขาย เอ้ยชิกา โอเคมันก็ไปแล้ว อย่านะอย่านะ อ่า อุ้ยแมงโก้หวัดดี ไปแล้วยังไม่ไป โอเคไปแล้ว ขายก่อนขาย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 อย่าอย่าดึงกล้องอย่าดึงกล้องฉัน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 ปั๊บปั๊บ โอ้มันไม่ดึงแต่ว่ามันมา มันต่อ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 โอ้จะ เฮ้ยผมทันไหมเนี่ย อุ้ยทันด้วย ผมกำลังตั้งสมาธิไปกับการหมุนกล่องดนตรีอยู่เลย อย่านะอย่านะเนี่ยนะ ปั๊บปั๊บ เฮ้ยแมงโก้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 มาแมงโก้มา โอเคไปละ ไม่รู้ตัวอะไรมา โอเค โอ้บัลลูนบอยหวัดดี โอเคอย่านะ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  โอ้จะ มันดึงกล้องผมอีกแล้วว่ามันชอบดึงกล้องอะฮะ ทำจริงทำจริง ทำไม ทำไมต้องดึงกล้องเราด้วยเจ้าบอสนี่ เปิดไฟกลางไม่ได้ เฟรดดี้มา เฟรดดี้มา โอเค ฮุบเอ้ย มันดึงกล้องผมอ่ะ ทำไมเนี่ย โอเคไปแล้ว ไฟชิกะ เฮ้ยจะ ทันปะเนี่ย คุณยังไม่ทันหมุนเลย ตรงกลางก็เปิดไม่ได้ โอ้ ชิบแล้ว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  เนี่ยตอนนี้บั๊กผมมองไม่เห็นที่เล่นกล้องลงทางซ้ายเลย โอเค ชิกะ โอเค อย่านะ อย่านะอย่านะ ซ้าย ขวา ไม่รู้ ปั๊บปั๊บ โอเค อย่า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 ไม่กินผมหรอกจริง ตีห้าแล้ว อุ้ย ไอเสียงแบบเนี้ยมันจะกินผม อือหือ ชิกาได้โปรดไปเถอะนะ เราอยู่คนละโลกกันนะ อย่ามาหลอกหลอนผมเลย ป๊อปป๊อปอ่า อุ้ย แมงโก้ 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 โอเค ไปแล้ว ตัวไหนมา ไม่มี ไม่มี อยากกระชากกล้อง อยากกระชาก ยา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 ป๊อปป๊อปเอ้ย อย่างเสียวเลยบอลนี่ โอเค ไปแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ แต่ผมไขกล่องตีก่อน อย่านะ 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 โอเค หกโมง ผมผ่านคืนที่ห้าแล้ว โอ้ย ผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมงเต็มผมคงแบบ อย่างหนาหน้าแม่ง เจเรมี่ คุณได้รับค่าจ้าง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะ จาก Fazbear Entertainment โอเค night หกปลดล็อกแล้ว night หกเอาไว้ part หน้านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย